สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักทุกท่านครับผม ครับ พ่อคำเพชรก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อคำเพชรหาปลาแม่น้ำโขงคือเก่าครับผม ครับวันนี้พามาชม บรรยากาศแม่น้ำโขงตอนเย็นๆแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ สี่หาโมงแรงประมาณเวลาตอนนี้พี่น้อง พ่อคำเพชรก็ ลงมาโค้งมาเบิง วิวบรรยากาศต่างๆเนาะอยากให้พี่น้องได้รับชมนำครับผม และครับบรรยากาศนู้นน้ำมันลดลงหลายพี่น้อง โอ้ น้ำลดลงไปเรื่อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ เหลือนิดนึงมันก็สิเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ มันก็สิเห็นแก่งเนาะแก่งตัวนั้นเขาเรียกแก่งสะเลกรพี่น้องเด้ ที่ระหว่าง เกาะตัวนั้นกับอันฝั่งทางนี้เนาะ มันก็สิเหลือน้ำสิเหลือหน่อยพี่น้องมันก็สิกลายเป็นแก่งสะเลกรเนาะ พี่น้องเด้ นี่ระหว่างเกาะ ระหว่างเกาะกลางกับ ฝั่งฝั่งหินก่อนหินทางฝั่งตั้งแต่ฝั่งนี้เนาะ น้ำมันสิเหลือน้อยหนึ่งเด้พี่น้องช่วงเดือน นี่ละปีใหม่ไปนี่ละเนาะ มกรากุมภาไปน้ำสิเหลืออยู่นิดนึงเขาสิเอิ้นว่าแก่งสะเลกรพี่น้อง มันก็สิกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว พี่น้องเฮามาเที่ยวมา ชมวิวต่างๆก็สิสามารถลอยเล่นน้ำได้พี่น้องเพราะมันมันตื้น มันก็เป็น ลอยขามไปฟังฟังเกาะตัวนั้นได้ไปนางเล่นชมวิว เอาเขาเอาน้ำเขาไปกินอยู่ฝั่งเกาะดอนเท่านั้นก็ได้พี่น้อง พี่น้องสิลงมาเที่ยวแต่เบิ่งช่วงอันนี้เนาะ นักท่องเที่ยวลงมากะ สามารถนั่งกินเขาวกินน้ำอยู่แพตัวนี้ได้พี่น้องนี่นี่แพนี่เพิ่นก็เฮ็ดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนักท่องเที่ยวมากะเซาแพอยากนั่งอยู่ กลางน้ำกะเพิ่นเอาไปออกไปนั่ง ถิ่มโตนหินไว้แพก็นั่งอยู่หั่นละ นี่พี่น้องเนาะบรรยากาศ มันก็สิเข้าสู่ ฤดูแล้งแล้วล่ะเนาะ น้ำก็ลดลงเรื่อยๆน้ำโขงเฮาเป็นจั่งซี้ได้พี่น้อง บ่คือน้ำมูลบ่คือน้ำเจ้าพระยาเนาะแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำสิอยู่คงที่บ่ค่อยลดลงหลายแบบในน้ำโขงเนาะ ครับผม เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องฟังทางนั้นก็ฟัง ทาง สปป.ลาวเราเนาะ พี่น้อง การหาอยู่หากินก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยครับผม เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง มาแต่ไสล่ะนี่
มาแต่ขายเห็ด
โอ้ขายเฮ็ดอยู่นี่นี่บ่
ยามพี่ยามน้อง
เออหั่นละธรรมดาแหละไปมาหาสู่
เฮ็ดไปให้พี่ให้น้องกินบ่เห็นกันหลายปี
บ่มาแต่บ้านใด
คนสวรรค์
มายามพี่น้องอยู่พรสวรรค์นี่บ่
เออ แม่น
อืมอืมอืม
บ่เห็นหลายปีแล้วก็เลยไปเฮ็ดออก
เอ้ธรรมดาได้บทไปฝากกัน
กันกินก็ว่าแม่น ว่าขายก็ว่าแม่นให้กันกินก็ว่าแม่น
ครับก็แม่นแหล้ว นี่พี่น้องทั้ง สปลาวเนาะพี่น้องเพิ่น มายามพี่ยามน้องเพิ่นกำลังลงท่าโค้งเพิ่นสิขาเมื่อบ้านเพิ่นพุ่นละ บ้านก็อยู่ฝั่งนั้นเนาะ เพิ่นก็มาแต่ยามพี่ยามน้องเอาเฮ็ดบดว่าซั่นไปฝาก กันเนาะพี่น้อง ไปเราลงไปเล่นข้างล่างพี่น้องเล่นอยู่แพมันเนาะ ปองเป็ดพายางลงไปแล้วบัดนี้ ไป พี่น้อง ปองเป็ดลงมาลุมแล้วเด้ ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะลมเย็นโซยโซยเด้อพี่น้องยามมื้อแลงเนาะ ลมเย็นสบาย ก็แนมขึ้นทางตะฝั่งโค้งเนาะพี่น้องคุณ อันนี้คือปากห้วยนะพี่น้อง ปากห้วยพี่น้องเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผักกาดหยังเต็มเลยทางในพี่น้อง ปากห้วยปากห้องบ้านเพิ่นเอิ้น พ่อแม่พาเอิ้นมาเป็นปากห้องบ้านเพราะว่าแต่ก่อนแต่ก่อนบ้านน่ะสิมีอยู่ฝั่งนี้แน่ ฝั่งนี้แน่เนาะ บ้านแต่ร้อยปีหลังบ้านที่อยู่ตามหิมโค้งนี่ก็หมู่บ้านปากไหม่วงได้อยู่นี่พี่น้อง อยู่หิมโค้งนี่แหละ เพิ่นก็เลยเอ่ยปากห้องบ้านห้องตัวนี้เป็นปากห้องบ้านห้อง เป็นห้องแต่ว่าชื่อ ปากห้องบ้านพี่น้องเนาะ เป็นหมู่บ้านแต่ร้อยปีเพิ่นเลยย้ายขึ้นไปอยู่เทิงๆเนาะหมู่บ้านเนาะ ย้ายไปอยู่ตามถนนไปเรื่อยๆไปพี่น้องไปเบิ่งแพพอดีเรือเพิ่น มารับกันนะเด้พี่น้องสิ เข้ามาในแพพี่น้องเนาะ มาแพแล้วเรือมารับพี่น้องท่านกลับแล้วเด้ เห็น
ลานแต่กลับเด้อว่ะ
เห็นหลานข่อยอยู่บ่
ไผลานจ้ะ
มันจะลงมาอยู่นี่มันกำลังขี่รถมาหอดสิหอดนั่นแหละ เออว่าเห็นเจ้าถามาส่งมาไหนเด้อ เดี๋ยวจะหน่อยมันก็ลงมาหอด
ฟังหันแหละอาจารย์ทั่วเฮืออ่าอันนี้ เอ๊ะยังเจ็บแขวเอ๊ะ
เออผู้เดียว มันลงมาแต่ปากทางประมาณ สี่โมงแลง มันก็
ไก่ที่หอดแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้วละเดือน
ปากทางน้องโคกทางน้องโคกมันก็บ่ไป
อ่า เออปากทางก็ ทางมันจักลักเหรอ สามสิบมาจาก เออก็ใกล้สิฮอดแล้วละ
โอ้ยขี่รถบ่พอสมงดอก
ลงมาถึง เกือบไปเห็นแล้วมันสอน
เอ้า
โอ
เมื่อไปสินอนอยู่นี่
้ ลงเรือแบบนักเลงบ่เป็นคนโขกเนาะ
เอามาได้คืนบ่เป็นได้อันนี้
อะไรไตหัวมันมาโหลดเออไตมาเลย
อุ้ยเอาเอา
อืมเห็นเนาะ ไปตกเรือเด้อข่อยบ่อยากงมไปได้ข่อยบ่อยากลงได้มันหนาว
เคยยังลอยน้ำบ่เป็นค่ะ
อืม ว่าแล้ว ถามให้เด้อเพิ่นเสียฟ้องเด้อเจ้าซื้อฟ้องได้เนาะเออละทาน
อ้ายลาวพญานาค
น้องพญาพ่อง อายบ่รู้นะ
อ๋ออ้ายเนาะ
อ้ายพญานาคพญาพ่อ
อ๋อ โอ้ยรุ่นเว้นรุ่นเดียวกันบ่เว้ย รุ่นเดียวกันเลยเฮากับหมอนี่
เจ้ากันละพญานาค
เออรุ่นเดียวกันล่ะนี่
เจ้าลืมกันละบ่
ฮะ รุ่น
เจ้าลืมกันละบ่พญานาคครับจ้ะ
เออบ่ลืมดอกเห็นหน้าก็ฮู้จักอยู่ดอก
ผมว่าพญาทอง
เอาคือกันนี่นะคล้ายๆกันนะเนื้อนั่น ถ้าจะเข้าได้เด้อ นี่พี่น้อง พอดีอัน หลานสาวสิมา เกี่ยวเขาเนาะ เขาก็เลยให้ลงมาหับพี่น้องก็เลยได้โอกาสถ่าย บรรยากาศวิวเนาะแม่น้ำโขงเด้พี่น้องเรือเพิ่นก็ข้ามมาหับเอากันเมื่อ พี่น้องสปป.ลาวกับไทยระหว่าง บ้านพ่อคำเพชรนี่มันเป็น ไปมาหาสู่กันนะพี่น้องเนาะก็บ่แม่นสิไปกงไปไกลไปยามพี่ยามน้องแถว พื้นที่หมู่บ้านตำบลเฮานี่ก็ไปได้ข้ามมา บ่มีหนังสือหนังสือก็ไปมาหาสู่กันเป็น ด่าน หยังล่ะเพิ่นเอิ้นแบบว่าด่าน ประเพณีเนาะด่านประเพณีด่านโบราณเฮานี่ล่ะ คือหมู่บ้านแต่ไปมาหาสู่กันแต่หลายร้อยปีแล้วเนาะ บ้าน พี่น้องทั้งสปป.ลาวก็ อยู่ห่างโขงไปก็ประมาณ กิโลหนึ่งล่ะพี่น้องเนาะความห่างจากแม่น้ำโขงจากนี้ขึ้นไปว่าแต่ว่าบ่องเพิ่นอยู่ก็หิมโขงคือกัน บ้านบ้านบ้านเพิ่นนั่นก็อยู่เทิงไปอีกแต่ว่าเฮาเพิ่นสิจอดเรืออยู่นี่ขึ้นไปประมาณกิโลหนึ่งพี่น้องเนาะ เท่านั้นพี่น้อง น้องป่องพายไปมาหาสู่กัน คำลงคำลงแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พ่อพ่อเพชรก็มานั่งเล่นอยู่แพ ขึ้นมาขี่แพพญายหัว <laughs> พี่น้องเนาะ ครับผม คลิปนี้ก็พาเลาะชมบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะตามลำน้ำโขงน้ำโขงลดลงหลายเด้อพี่น้องพ่อคำเพชรก็ขอ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะทุกไลค์ทุก แชร์ทุกการติดตามเนาะที่เขามารับชมช่องพ่อคำเพชร ให้กำลังใจโดย ดีมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะพ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม คลิปนี้ก็ฝากคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจช่องพ่อคำเพชรหาปลาแม่น้ำโขงคือเก่านะครับผม ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม